เจ้ารถ Isuzu MU-X รุ่น RS เนี่ยนะครับเขามีระบบ ADAS หรือว่าเจ้าดวงตาอัจฉริยะเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดเจ้าตัวนี้นะครับมีปัญหาเรื่องกระจกแตกหรือกระจกร้าวเนี่ยระบบ ADAS จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมหรือแม่นยำหรือเปล่านะครับปัญหาตัวนี้จะหมดไปที่ Isuzu Metro ครับเพราะว่าที่ Isuzu Metro ของเรานะครับมีเครื่องมือที่จะทำการตั้งค่าหรือ calibrate ระบบ ADAS นะครับและที่สำคัญพี่ช่างของเราเนี่ยนะครับได้ผ่านการอบรมมาจากบริษัทตรีเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันครับว่าวิธีการเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือการเปลี่ยนกระจกครับแล้วเราจะมาเปลี่ยนกระจกกันที่ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังของ Isuzu Metro ครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการเปลี่ยนกระจกนะครับโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับจากศูนย์ Isuzu Metro ของเรานะครับดูเลยครับว่าวิธีการเปลี่ยนจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปตั้งระบบ ADAS กันครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนกระจกเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการรีเซ็ตนะครับระบบ ADAS ของเจ้ารถยนต์ Isuzu MU-X รุ่น RS กันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับพี่ช่างของเรานะครับก็ทำการเซตระบบอยู่นะครับแล้วพี่ช่างของเราคนนี้นะครับไม่ใช่ช่างธรรมดานะครับเป็นครูฝึกระดับ AI นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสูงของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเลยนะครับรับรองรถคันนี้เสร็จออกไปแล้ว ADAS ของเราทำงานเป็นปกติแม่นยำแน่นอนครับ หลังจากที่เราเซตระบบ ADAS ของรถยนต์ Isuzu MU-X รุ่น RS เสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็ทำการทดสอบโดยการขับนั่นเองนะครับว่าดูซิว่าระบบจะทำงานเป็นปกติหรือเปล่านะครับ ซึ่งจากที่เราเคยทดสอบมาแล้วเนี่ยนะครับระบบนี้นะครับเมื่อทำการรีเซ็ตทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับจะกลับมาทำงานได้เต็มระบบอย่างแม่นยำอย่างแน่นอนครับผม แล้วสำหรับเจ้ารถ Isuzu MU-X รุ่น RS คันนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนกระจกแล้วก็รีเซ็ตระบบ ADAS เรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญทดสอบแล้วนะครับกลับมาใช้งานและระบบเจ้าดวงตาอัจฉริยะหรือ ADAS ทำงานเป็นปกติแม่นยำเหมือนเดิม รถใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องกระจกแตกกระจกร้าวนะครับ มาใช้บริการที่ Isuzu Metro ของเราได้เลยนะทุกสาขานะครับยังไงก็อย่าลืมที่ Isuzu Metro ของเราครับ